สวัสดีครับ ผมมีตังฟาร์มหนูนาลำพูนครับ วันนี้ผมจะพามาอัดอาหารสูตรที่ผมใช้อยู่นะครับ วัตถุดิบได้มาจาก สหกรณ์หมูลำพูนเชียงใหม่ครับ เนี่ยแรก เหลืองๆครับ คือข้าวโพดบดครับ เอ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยเนาะด้านล่างจะเป็น ลำสกัดครับนี่ลำสกัด โปรตีนสิบห้าครับตายตัวอยู่แล้ว อย่างน้อยถ้าเราอัดสูตรเนี้ยเรามีแล้วโปรตีน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ได้มาจากสหกรณ์หมูลำพูนเชียงใหม่ครับ มีลำสกัดห้า ห้าสิบกิโลครับ ข้าวโพดบดยี่สิบกิโล แล้วก็ นี่ครับ กากถั่วเหลืองครับ กากถั่วเหลืองธนากรครับ โปรตีน สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับ ใส่ไปครับ แปดถึงสิบกิโลครับ ก็นี่ครับ พี สิบแปด ไดแคลเซียมครับ คือปลาป่นปลาป่นผมไม่ได้ใช้ครับ ปลาป่นทางสหกรณ์บอกว่า มันจะมีสารตกค้างอะไรสักอย่างนะครับสหกรณ์หมูก็ไม่สั่งเข้ามาเลยครับปกติก็มีอยู่ แล้วก็ขาดไม่ได้เลยครับ พีมิกครับ เป็นตัวนี้ครับ พีมิกพ่อแม่พันธุ์ครับ เป็นพีมิกพ่อแม่พันธุ์เนาะ ใส่ไปครับเกือบครึ่งกิโลครับสักสี่ขีดก็ได้ แล้วก็ลำลำละเอียดครับเป็นลำละเอียด สัก เจ็ดถึงแปดกิโลครับ ประมาณเจ็ดแปดตักเนาะ กิโลหนึ่งกิโลละตักครับ เสร็จแล้วก็คนให้เข้ากันครับ เราคนไปเรื่อยๆครับให้เข้ากันนะ ให้วัตถุดิบเราเข้ากัน ให้ได้มากที่สุดครับ เพื่อนๆคนเลี้ยงหนูสามารถเอาไปปรับปรุงใช้ได้ครับ เพราะสูตรนี้ผมก็ได้มาจากสหกรณ์หมูครับผม เอามาแชร์เป็นประสบการณ์ให้เพื่อนๆครับ แต่เม็ดออกมาแข็งแน่นอนสวยแน่นอนครับ และไม่ต้องใส่อาหาร อาหารหมู อาหารกระสอบครับ เราใส่แบบนี้ก็ให้ได้เลย แต่ถ้าโปรตีนมันเยอะไปสำหรับให้พ่อแม่พันธุ์เนาะ เราก็สามารถ ผสมข้าวเปลือกผสมอะไรก็ได้ครับ เพื่อลดโปรตีนนั้นลงมา เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเรามาดู เรามาลองอัดกันแล้วครับ พอคนเข้ากันนะครับ แล้วก็ น้ำครับ ใส่น้ำเข้าไป คนสักหน่อย เอาความชื้นที่พอดีครับ เราลองอัดดูก่อน ถ้า แฉะไปก็ไม่ลงครับ แข็งไปก็ไม่ลง แห้งไปก็ไม่ลงครับ เราต้องเอาความชื้นที่พอดีกับที่เครื่องเรารับได้ครับ เพราะเครื่องแต่ละเครื่องมันไม่เหมือนกันเนาะ เดี๋ยว มาดูกันเลยครับ มาดูฝั่งนี้เลย ตรงนี้นะ เอามุมไหนดี มุมนี้แล้วกัน ละเอียดยิบครับ ไปแบบนี้หน่อย โอเคครับสวัสดีครับ ชอบกดไลค์กด subscribe นะครับ กด subscribe เพจไว้เลย กดติดตามเพจไว้เลยครับผม